นายกฤษดางนุจรัตน์หรือว่าทนายด่างที่เป็นทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยหลังจากที่วันนี้เข้ารับเอกสารสำเนาประวัติการรักษาณทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งเกี่ยวกับประวัติการรักษาของนางสาวเนติพรหรือบุ้งทะลุวัง ทนายความเนี่ยนะคะคุณกฤษดางบอกว่าวันนี้เพิ่งจะได้รับผลการรักษาซึ่งก็เป็น5วันหลังจากที่บุ้งเสียชีวิต เป็นการรับเอกสารผ่านผู้อำนวยการของโรงพยาบาลซึ่งให้ความร่วมมือในการหาข้อเท็จจริงแต่เนื่องจากวันนี้เพิ่งจะได้รับเอกสารมาคือสดสดร้อนๆเลยค่ะทนายด่างก็บอกว่าท่านยังไม่ได้ตรวจสอบเดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดทั้งหมดก่อน นอกเหนือจากนี้ยังพูดถึงเรื่องภาพกล้องวงจรปิดนะคะที่ทางทนายด่างเนี่ยท่านก็ขอไปจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทนายด่างบอกว่าทางโรงพยาบาลขอเวลารวบรวมเนื่องจากต้องมีการใช้เทคนิคเทคโนโลยีทางวิชาการและต้องการที่จะเบลอหน้าของผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นคนป่วยหรือผู้ต้องขังท่านอื่นๆทนายด่างย้ำว่าเราต้องการภาพเคลื่อนไหวในวันเกิดเหตุตั้งแต่เวลา 6:30 น.ไปจนถึง 9 โมงเช้าเท่านั้นเพื่อที่จะได้เป็นพยานหลักฐานสำคัญว่าจะสอดคล้องกับพยานหลักฐานเอกสารที่ทางโรงพยาบาลให้ไว้หรือไม่ซึ่งทางโรงพยาบาลบอกขอเวลารวบรวมภาพกล้องวงจรปิดก่อนโดยก็ยังตอบไม่ได้นะคะว่าไอ้ที่ขอเวลาเนี่ยรวบรวมข้อมูลจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ทนายด่างยอมรับว่าก็เห็นใจโรงพยาบาลค่ะแต่ก็ยื่นเงื่อนไขไปว่า ให้เวลา4วันทำการได้ไหมเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยจะมารอรับภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ข้อมูลเราคงยังบอกไม่ได้เพราะหนึ่งยังไม่ได้ดูและสองเป็นความลับ ของคนไข้ แต่ยังไงก็ต้องเปิดเผย ไม่มีอะไรเป็นความลับเราจะต้องเอา ข้อมูลการรักษาบุ้งในช่วง5วันสุดท้ายจนถึงวันเกิดเหตุนี่อยู่ในวันเกิดเหตุก็อยู่ในนี้ เป็น paper เนี่ย มาบวกกับ รายงานของธรรมศาสตร์ เพื่อหาข้อเท็จจริงเพราะผมเชื่อกระดาษถ้าไม่มีการแก้ไขนะ มันมีลายเซ็นคนมีนับเวลามีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ชีพจรเกี่ยวกับการผลตรวจอะไรต่างๆมันอยู่ในนี้หมด ตามที่เขาบอกนะ ถ้าเป็นผลตรวจจริงเราก็ไปเชื่อมต่อกับธรรมศาสตร์เรามองภาพออก แต่กล้องวงจรปิดอาจจะเป็นตัวที่เอามาดูว่า เพราะในนี้มันไม่มี เพราะมันเขียนอย่างว่านำตัวเข้าลงไปนำยังไงมันก็ต้องดูจากกล้อง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ